มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำ
มีเกมเช่นนี้เพราะแบบกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไง ก็เกมนี้เป็นเกมฟรีบนมือถือ คอมนี่กูไม่แน่ใจเพราะกูเล่นบนมือถือ อ่า อย่างแรกเรามาสร้างตัวละครกันแต่ข้างนอกมันเอะอะเหี้ยอะไรวะ สาวร้ายสาวร้ายต้องผมสี สีทอง ประมาณนี้ โอ้ นี่ ชื่อกูเหมือนเดิม เอาจีตัวเดียวพอ ตี จีสติง ก็เกมนี้เป็นเกมแบบคล้ายๆที่เป็นสาวร้าย แต่นี่เป็นแบบแนวเอาชีวิตรอดซอมบี้แบบจะดุกว่าที่กูเล่นเกม สาวร้ายไอ้ที่กูไปอ่านที่ก็เป็นซอมบี้สอง กูไม่อยากหลังบ้านดีกว่า แล้วโอ้สาวร้าย ก็เกมนี้เป็นแนวแบบ เหมือนเอาชีวิตรอดโอ้เสื้อมีด เสื้อมีดของ โอ้ พิกแอคพวกหอก กระเป๋า อ๋อเหมือนที่กูเล่นเลยนี่ อืม โอ้โห ไม้เหล็กเชือกกาวกาวหาจากไหนนี่โอ้ยนอ ลงรถ โอ้ย อาวุธ เสื้อ ดีนะกูเล่นไอ้นั่นแบบ อะไร ว่าไม่ถูกอ่ะแต่กูเล่นมาก่อนอันนี้เลยเล่นง่ายหน่อย อือฮึไม้เก็บไม้เก็บนู่นเก็บนี่อ๋อนี่กวางซอมบี้ ก็โดนดิ โอ้ย โอ้ยสาวร้ายกูเจ็บ เชือก เก็บ อ๋อนี่บ้านเออ โอ้ยนอนอ อ๋อรถ ลูกปืนพวงมาลัยทำไมพวงมาลัยแค่อันเดียวอะ พวงมาลัยบางกระพง กระเป๋าสี่เหล็ก ล้อสายไฟสิบอ๋อ มึงน่าจะใช้เยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวทำนี้เป็นบ้านแล้วกัน โอ๊ย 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 ว่าเกมนี้มันก็หนุกไปอีกแบบเนี่ย มึงทำบ้านเถอะ ทำบ้านทำไงวะ เอ้ยกูทำกำแพง ฮัลโหล ฉันจะทำกำแพงเนี่ยฮัลโหล กูจะทำกำแพง อ๋อนี่ เหยียบไง มันมันเหยียบยังไง มันเหยียบยังไงมันหมุนยังไง โอเคอันนี้ออก อันนี้ เออหมุนยังไง หมุนยังไง เออเอาแค่นี้ อ่าอันนี้เป็นบ้านเนี่ย โอเคพัดเทปอ่าเอานี้เป็นบ้านเนี่ย โอเค nice วิทยุ อ๋อไปฟาร์มของก่อน อย่า หลบยังโดนไอ้สัตว์ pickaxe ไม่มีต้องทำ pickaxe อาหาร ก็เหมือนทุกอย่างเลยนี่ เออ อืมเออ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  ห่างนี้ยังโดนอีกไอ้แหม่มเอ้ย เชือกเอามา เอาหมดในงานนี้ เอาขวาน ไม้สามหินสามโอเค โอ้ ไม้สามหินสาม ไม้ไม่มี โอเคไม้สามหินสามโอเคได้ละ อืมทำ อืม มันก็เหมือนนะ เอ้ยแต่ชอบตรงที่มันแบบมีเสียงนู่นเสียงนี่มันประกอบเข้ามา ไอ้ที่กูเล่นอยู่มันเสียงมันค่อนข้างน้อยซอมบี้แบบน้อย อันนี้มันรู้สึกว่าจะดีกว่าหน่อยหนึ่ง เออ โอ้ยเวลอัพเลยเจ็บจนเวลอัพ ขนาดพวกซอมบงซอมบี้แม่งโอ้โหฝั่งนู้นเนี่ยไอ้ที่กูเล่นอยู่อะ ไอ้เชี่ยแม่งแบบ อธิบายไม่ถูกอะ เวลเยอะ อ๋ออัตโนมือ คราฟของหมดเลย อืม มันจะกองน้ำ สวนเอาห่อก่อน อืม ของจำเป็นต้องใช้ ของจำเป็นต้องใช้ อืมฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มงี้ไปกูอ่ะ ฟาร์มงี้ไปเลยเหี้ย
คนมีความคิดจะออกเนี่ย
เออฟาร์มยาวไปไปหาอะไรกินโย่ยี่สิ มานี่กวางเปรต มานี่ มานี่ดิ เอ้ย ตีดิ ตี เอ้ย อืม พื้นบ้าน มันขยับยังไงวะ มันขยับยังไงวะ เฮ้ย อืม อืม โอเค ลบ อืม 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 เดี๋ยวก็ขยายบ้านนั่น เอาเล็กๆก่อน อืม โอ้หิน แมว ทำบ้านหมาไงวะ บ้านหมา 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 เทปเจ็ดเหล็กสิบหินสิบห้า อยู่งี้ไม่เอาแล้วกัน สำรวจข้างนอกดิ มันก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะ แผนที่โลก แต่ถ้าแมปใหญ่กว่าเนี่ย กูคิดว่ากูได้เล่นยาวเนี่ย แต่ถ้ามันแบบเป็น เป็นเมืองอะไรอย่างเงี้ย กูคิดว่าจะดีกว่าเยอะเลย แต่ที่กูเล่นอยู่มันแบบแมปมันเล็กไปหน่อย โอ้ เป๊ะเลย เว้ยแต่มันใหญ่กว่านะ ที่หมู่บ้านได้ไหมหมู่บ้านหมู่บ้านอืม โอเค อืม โอเค ไป ของกูเต็มป่ะ ถ้าของกูเต็มแล้วกูไม่ได้เอาจากบ้าน เอาเก็บไว้ในกล่องที่บ้านเนี่ย กูงานเข้าเลยนะไอ้สัตว์เอ้ย อืม หิวน้ำ หิวข้าว โหลดช้าไป นี่แมปใหญ่นะ แมปใหญ่เลยอ่ะ โอ้ กูว่าแล้ว ออกก่อน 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 ไปที่บ้าน ไป ไป ไปบ้าน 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 บ้าน ไปบ้าน ไป กูก็จะรีวิวเกมฟรีอย่างเงี้ย อืม ถ้าเกมเสียตังค์เนี่ย เกมเสียตังค์พวกมึงรอชาติหน้าไอ้สัส ก็ อะไร ยี่สิบสองชั่วโมง ไอ้พวกระยำมันจะมาบ้านกู ก็ขอจบหนึ่งเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกูต้องไปฟาร์มอีกเยอะเลย จบเถอะ กูต้องฟาร์มเยอะมากเลย บายจ้า